คำเตือนคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงอาจมีคำไม่สุภาพเนื้อหาไม่เหมาะสมบ้างนิดๆ ช่องนี้สร้างเพื่อคนที่ชอบมังงะแต่ไม่ชอบอ่าน ผมจะพากย์ให้ดีให้สนุกที่สุดนะครับ ถ้ามีอะไรไม่ถูกใจผมต้องขอโทษด้วย ขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับฟังกันนะครับ
นี่ เจ้าเด็กน้อย ตลอดเส้นทางที่ผ่านมา อาจารย์ได้พาเจ้าเดินผ่านภูเขา แม่น้ำลำธารต้นไม้ใบหญ้าต่างๆมากมาย ข้าขอถามอะไรเจ้าหน่อยสิ ตลอดทางที่ผ่านมา เจ้ามีความรู้สึก และมีความเข้าใจอะไรบ้างหรือเปล่า
เออ รู้รู้รู้สึกอะไรเหรอ ข้าข้ารู้สึกเหนื่อยครับอาจารย์ ส่วนความเข้าใจ ข้าข้าไม่เข้าใจสิ่งที่ท่านพูดเลยขอรับ
นี่เจ้าไม่ได้รับรู้ไม่ได้รู้สึกเลยหรือว่า เมื่อเจ้ามายังภูเขาแห่งนี้ ระบบการหายใจและพลังงานจิตวิญญาณของเจ้าดีขึ้น
เออใช่ ดูเหมือนว่าจะเป็นเช่นนั้นนะขอรับ
<laughs> นั่นมันเป็นเพราะว่า เจ้านั้นมีความสามารถในการรับรู้พลังงานทางจิตวิญญาณ หรือกล่าวก็คือ เจ้ามีรากฐานทางจิตวิญญาณยังไงล่ะ
เออข้าข้ามีรากฐานอย่างนั้นเหรอ ท่านอาจารย์ ถ้าอย่างนั้นข้าก็สามารถบ่มเพาะเส้นทางสู่ความเป็นเซียนได้ใช่ไหม
นี่เจ้า คิดที่จะบ่มเพาะอย่างนั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นข้าขอถามเจ้า เซียนคืออะไร และถ้าเป็นเซียนแล้วจะต้องทำอะไร
เซียนก็คือคนที่มีพลังงานยิ่งใหญ่ ใช้ชีวิตอยู่ยงคงกระพัน
ผิด
เซียนก็คือเหล่าคนที่ใช้ชีวิตอยู่บนสวงสวรรค์หรือดินแดนด้านบนนั่นไงล่ะท่านอาจารย์
ผิด
เอาละข้ารู้แล้วขอรับท่านอาจารย์ เซียนก็คือคนที่แข็งแกร่ง มีพลังยิ่งใหญ่ คอยช่วยเหลือผู้ที่อ่อนแอ ช่วยเหลือประชาชน และยังกอบกู้โลกอีกด้วย
คำตอบที่เจ้าตอบมานั้น มันเป็นคำตอบที่ผิดทั้งหมด เซียนก็คือมนุษย์เหมือนกันนี่แหละ พวกเขามีอารมณ์ มีความโลภ โกรธ หลง มีทั้งคนดีและคนไม่ดี นี่ เจ้าลูกศิษย์ตัวน้อยของข้า อาจารย์ของเจ้าสามารถชี้แนะเจ้าได้แค่บางเรื่องเท่านั้น ข้าไม่สามารถบอกได้หรอกว่าเซียนที่แท้จริงนั้นเป็นยังไง มีความหมายยังไง และพวกเขาต้องทำยังไงบ้าง เจ้าต้องมีคำจำกัดความในใจของเจ้าสักก่อน แล้วเจ้าก็จะเข้าใจด้วยจิตใจของตัวเจ้าเอง จุดที่เราอยู่ตอนนี้ มันใกล้สถานที่แห่งนั้นมากเลยนี่หว่า
ท่านอาจารย์ พวกเราจะหยุดพักกันที่นี่ใช่ไหมขอรับ
เออ ตรงนี้แหละ อันที่จริง ในตอนนี้พลังงานทางจิตวิญญาณบนโลกนี้มันแทบจะไม่เหลือแล้ว นี่พวกเราโชคดีกันแค่ไหน ที่ได้มาบนภูเขายูชิง ที่นี่ มีพลังงานอุดมสมบูรณ์มากกว่าที่อื่นบนโลกใบนี้ทั้งหมด ในฐานะอาจารย์ในวันนี้ข้าจะสอนวิธีดึงพลังปราณเข้ามาในร่างกายของตัวเจ้าเอง นี่ เจ้ายังจำวิธีที่ข้าสอนให้เจ้าก่อนหน้านี้ได้ใช่หรือไม่ หล่อเลี้ยงพลังปราณให้สม่ำเสมอ เมื่อถึงเวลาที่พอเหมาะ ก็ดูดซับพลังงานเข้ามาในร่างกาย ถ้ามากเกินไปก็ดูดซับมัน ถ้าหากว่ามันขาดตกบกพร่องก็เติมมันเข้าไป ถ้าหากว่ามันกระจัดกระจายก็รวมให้มันเป็นหนึ่ง เมื่อรวมมันแล้ว เราก็จะได้พลังปราณที่มีคุณภาพ ซุนเฉิน นี่วาน ตันเถียน จงลุกขึ้น พระเจ้าอยู่แห่งหนใด ข้าก็จะติดตามไปที่นั่น เกิดเพื่อเก็บเกี่ยว เก็บเกี่ยวเพื่อเกิด สะสมตามกาลเวลา จะได้สมบัติที่แท้จริง
นั่นคือตาแก่ที่มาในวันนั้นนี่นา ตาแก่นักพรตเต๋านี่ ดูเหมือนว่าเขาจะมีความก้าวหน้าในการสร้างรากฐานขึ้นมานิดหน่อย ส่วนผู้ชายที่อยู่ข้างๆนั่น คนคนนั้นมีรากฐานที่ดีมาก ถ้าหากว่าเขาได้บ่มเพาะพลังที่ถูกวิธีแล้วก็ เขาจะต้องสร้างความแตกต่างและก็มีพลังมีรากฐานที่สูงส่งมากกว่านี้อย่างแน่นอน ดูเหมือนว่านักพรตเฒ่าใกล้จะทะลวงระดับแล้ว ช่วยเขาหน่อยสักนิดก็แล้วกัน
อือ
ฮะ อะไรกัน นี่นี่ข้า เออท่าน ท่านอาจารย์ นี่นี่สรุปว่า ท่านอาจารย์ ก็เข้าสู่หนทางแห่งการฝึกเซียนแล้วอย่างนั้นเหรอ
โอ้ การทะลวงด่านครั้งนี้ มัน
นี่มันช่างน่าอัศจรรย์มาก ข้าอยู่ในขั้นที่สองของการสร้างรากฐานมานานกว่าสามสิบปี ตลอดชีวิตนี้ ข้าเคยสิ้นหวังกับมันมาแล้ว แต่ว่าในวันนี้ที่ภูเขายูชิง ข้าได้ทะลวงด่านเข้าไปสู่ในขั้นที่สามของการสร้างรากฐาน โดยใช้พลังงานทางจิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่ของที่นี่ ทำให้ตอนนี้ข้าสามารถเพิ่มอายุขัยของข้าได้หลายปี นี่มันช่างน่าอัศจรรย์ใจมากยิ่งนัก ถึงแม้ว่านักพรตเต๋าคนนี้จะมีระดับการฝึกฝนที่ต่ำมาก แต่ว่าเขามีความปรารถนาอย่างแน่วแน่ที่จะแสวงหาหนทางแห่งเต๋า ผู้ฝึกตนส่วนใหญ่ที่มีชีวิตอยู่ในโลกตอนนี้ พวกเขานั้นมีฐานะร่ำรวย มีเกียรติยศ มีคนเคารพนับถือ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้ว พวกเขาติดอยู่ในแค่ขั้นที่หนึ่งหรือขั้นที่สองของการสร้างรากฐานเท่านั้น เนื่องจากว่าพลังงานทางจิตวิญญาณบนโลกใบนี้นั้นช่างมีน้อยมาก ถึงจะต่อให้มียังไง มันก็ไม่บริสุทธิ์เลยสักนิด ทำให้การฝึกฝนบนโลกใบนี้นั้นมันยากนัก จึงไม่มีใครกล้าผ่านระดับสูงมาหลายทศวรรษแล้ว ยินดีด้วยขอรับท่านอาจารย์ ในที่สุดข้าก็จะสามารถเรียนรู้วิธีการบ่มเพาะสู่หนทางแห่งความเป็นเซียน กับท่านอาจารย์ได้แล้ว
บัดนี้อาจารย์ของเจ้าได้ทะลวงผ่านอาณาจักรการสร้างรากฐานขั้นที่สามแล้ว สำหรับโลกใบนี้นั้น ข้าคือคนที่แข็งแกร่งข้าจะต้องมีเกียรติยศข้าจะต้องมีการเคารพนับถือจากคนทั่วไป เฮ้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 
เฮ้อถึงแม้ว่าตาแก่นี่จะทะลวงด่านขึ้นไปที่ขั้นสูงสุดกว่านี้ ก็ยังยากที่จะเปลี่ยนธรรมชาตินิสัยของเขาสินะ ช่างน่าสงสารเขาจริงๆ
ฮะ ใครใครใครกันวะ
พพพพลังจิตวิญญาณที่สูงส่งเช่นนี้ นี่นี่นี่มันท่านเซียนอมตะผู้ยิ่งใหญ่มามามาที่นี่เหรอเนี่ย ข้าน้อย ขอคารวะท่านเทพเซียนอมตะผู้ยิ่งใหญ่ ข้าน้อยต้องขอขอบคุณท่านเซียนผู้ยิ่งใหญ่มาก ที่ช่วยให้ข้าน้อยนั้นทะลวงด่านได้สำเร็จ เจ้าคือใครกัน โถ่เว้ยไอเด็กเปรตนี่ข้าก้มจนหัวจะถึงพื้นอยู่แล้ว แกยังไม่รู้เรื่องอีก รีบเคารพท่านเทพเซียนเดี๋ยวนี้ นี่ท่านอาจารย์ ผู้ชายคนนี้ดูดูแล้ว เขาก็เป็นแค่คนธรรมดาธรรมดาเท่านั้น แต่อายุของเขาก็ยังพอๆกับข้าด้วย ทำไมท่านถึงได้แสดงความเคารพต่อเขามากขนาดนี้ด้วยเล่า นี่มันไม่ใช่วิทยาศาสตร์เลยนะ ท่านเป็นคนบอกข้าเอง ว่าเราต้องยึดมั่นในวิทยาศาสตร์
เออเออท่านท่านท่านเทพเซียนผู้ยิ่งใหญ่ ได้โปรด อย่าโกรธเคืองการกระทำของลูกศิษย์ของข้าเลยนะขอรับ ลูกศิษย์ของข้านั้น ไม่รู้ว่าโลกใบนี้นั้นมันกว้างใหญ่ขนาดไหน มีผู้ยิ่งใหญ่มากกันกี่คนกัน โปรดยกโทษด้วย ถ้าหากว่าเขานั้นพูดออกมาโดยไม่มีเหตุผล
ไม่เป็นไรหรอก และทำไมเจ้าถึงมาที่นี่ในวันนี้ล่ะ
เนื่องจากว่าที่แห่งนี้ที่ภูเขายูชิง นั้นมีพลังงานจางจิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ของท่านเซียนอมตะอยู่ ข้าน้อยจึงถือวิสาสะเดินทางมาที่นี่ เพื่อทำการบ่มเพาะ จนข้าน้อยนั้นสามารถทะลวงด่านขึ้นสู่ระดับอาณาจักรการสร้างรากฐานระดับที่สามแล้วขอรับ ข้าต้องขอขอบคุณท่านเซียนผู้ยิ่งใหญ่มากจริงๆ ที่อนุญาตให้ข้าเข้ามาฝึกฝนที่ภูเขายูชิงได้
นักพรตเต่าเฒ่าคนนี้ช่างเป็นคนที่มีความสุภาพมากยิ่งนัก แต่ว่ายังไงก็ตาม มันจำเป็นด้วยอย่างนั้นหรือ ที่จะต้องมีความสุขมากถึงขนาดนี้ นี่เขาเพิ่งจะทะลวงด่านเข้าสู่การสร้างรากฐานระดับสามเองนะ คนอื่นได้แค่นี้เขาก็เทพแล้วพระเอกเอ้ย มึงอะตัวบัก เก่งแต่ไม่รู้เรื่อง <laughs> อืม ในเมื่อเจ้าสามารถทะลวงด่านได้แล้ว แล้วหลังจากนี้เจ้าจะทำอะไรต่อไปล่ะ
ข้าน้อยคิดว่าข้าน้อยจะพาลูกศิษย์ออกเดินทางไกล เพื่อที่จะสั่งสมประสบการณ์ อีกอย่างหนึ่งข้าน้อยนั้นจะฝึกสนวิชาที่ข้านั้นได้เรียนรู้มาตลอดชีวิตให้กับเขา เพื่อที่เขานั้นจะได้เดินทางเข้าสู่เส้นทางสู่การเป็นเซียน ท่านคิดว่าสิ่งที่ข้าทำแบบนี้ มันจะถูกต้องไหมขอรับ
เขาเป็นลูกศิษย์ของเจ้า เจ้าไม่จำเป็นต้องถามความเห็นของข้าแบบนี้ก็ได้ นี่ ข้ามีคำถามอยากจะถามเจ้าสักหน่อย บนโลกนี้มีสถานที่ใดที่เหมาะจะฝึกฝนหนทางแห่งการเป็นเซียนไหม
เอ๊ะเอ๋ อะไรกัน ผู้ชายที่มีพลังยิ่งใหญ่ถึงขนาดนี้ เขาจะไม่รู้จักโลกใบนี้ เหมือนกับฝ่ามือของเขาหรอกเหรอ นี่เขาไม่รู้หรือเนี่ย ว่าบนโลกใบนี้นั้น แทบจะไม่มีพลังงานทางจิตวิญญาณเหลือให้บ่มเพาะแล้ว เป็นไปได้ไหมว่า เขาใช้ชีวิตบ่มเพาะบนภูเขายูชิงนี้มาหลายร้อยหรือหลายพันปี ทำให้เขาไม่รู้ว่าโลกภายนอกนั้นเป็นอย่างไร เออท่านท่านเทพเซียนผู้ยิ่งใหญ่ ข้าอยากจะบอกท่านว่า ตอนนี้พลังงานเต๋าสวรรค์นั้นได้ขาดแคลน พลังงานทางจิตวิญญาณก็แทบจะไม่เหลือ ตอนนี้ผู้ฝึกตนหนทางแห่งเซียนส่วนใหญ่ก็ได้ตายจากไป แทบจะไม่เหลืออยู่บนโลกใบนี้แล้วขอรับ ส่วนที่มีชีวิตอยู่ พวกเขาก็ได้หลบซ่อนตัว จนไม่รู้ว่าตอนนี้เหลืออยู่อีกกี่คน ข้าน้อยไม่ทราบเลยจริงๆ ว่าสถานที่ที่ใช้บ่มเพาะหนทางสู่ความเป็นเซียนนั้น จะหลงเหลืออยู่กี่แห่งขอรับ
เฮ้อ ผู้ฝึกเซียนผู้ยิ่งใหญ่บนโลกใบนี้ พวกเขาคงจะมีอำนาจ และก็มีพลังมากเลยสินะ พวกเขาจึงได้ปิดข่าว และสามารถซ่อนตัวไม่ให้คนธรรมดาแบบเขารู้ได้ ส่วนเรื่องที่ว่า โลกใบนี้แทบจะไม่มีพลังงานทางจิตวิญญาณหลงเหลืออยู่ ถ้าเทียบโลกใบนี้กับโลกที่ข้าเคยอยู่ โลกใบนี้มีพลังงานมากกว่าโลกใบนั้นเป็นร้อยเป็นพันเท่า
ครั้งที่แล้วที่ได้เจอกัน ข้าไม่สามารถเห็นใบหน้าที่แท้จริงของท่านเซียนอมตะผู้ยิ่งใหญ่ท่านนี้ได้ เพราะว่ามีบาเรียขวางกั้นอยู่ แต่ว่าตอนนี้ ข้าได้เห็นใบหน้าที่แท้จริงของท่านแล้ว ท่านช่างดูสง่างาม มีราศีมากเลยจริงๆ ตลอดชีวิตของข้านั้น ข้าคิดมาตลอดว่าบนโลกนี้จะต้องไม่มีเซียนอมตะผู้ยิ่งใหญ่อย่างแน่นอน แต่หลังจากที่ข้านั้นได้พบเจอกับท่านอาวุโส มันทำให้ข้านั้นรู้ว่า ตัวข้านั้นมันช่างอ่อนต่อโลกมากเลยจริงๆ
ใช่แล้ว ตัวเจ้านั้นช่างอ่อนต่อโลกมากยิ่งนัก เจ้าเรียกข้าว่าผู้บ่มเพาะเซียนอมตะผู้ยิ่งใหญ่ แต่แท้จริงแล้วยังมีท่านเซียนตั้งหลายคนที่มีฐานการบ่มเพาะสูงกว่าข้า บนโลกนี้มันช่างกว้างใหญ่ยิ่งนัก มีผู้คนมากมาย ต่อหน้าพลังที่แท้จริง ฐานการบ่มเพาะกระจอกกระจอกของข้าแค่นี้ ไม่ควรค่าที่จะพูดถึงเลยด้วยซ้ำ
เอ๋ มีคนที่มีพลังยิ่งใหญ่กว่าคุณด้วยอย่างนั้นเหรอ
มีคนที่มีพลังยิ่งใหญ่กว่าคุณด้วยเหรอ
ข้าน้อยช่างโชคดีมากจริงๆ ที่ท่านผู้อาวุโสทำให้ข้าน้อยนั้นได้เปิดโลกกว้าง แถมยังให้ข้านั้นได้ใช้ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เพื่อทำการบ่มเพาะ สิ่งเหล่านี้ ถือเป็นบุญคุณอันใหญ่หลวงต่อตัวข้าน้อย ข้าน้อยขอทราบนามของท่านได้หรือไม่ ข้าจะได้จดจำเอาไว้ เพื่อให้บอกกับลูกหลานของข้าสืบไป
นี่ ท่านไม่ต้องสุภาพแบบนั้นกับข้ามากก็ได้ ข้ามีชื่อว่าหลิวโม่ แต่ว่านะ ข้าอยากจะใช้ชีวิตเงียบๆสงบสุขอยู่ที่นี่ ข้าหวังว่าท่าน
ท่านเซียนผู้ยิ่งใหญ่ ท่านสามารถวางใจได้เลยขอรับ ข้าน้อยจะไม่เอ่ยชื่อของท่านเซียนผู้ยิ่งใหญ่แก่บุคคลภายนอก เพื่อให้ท่านต้องลำบากใจอย่างแน่นอน และตอนนี้ข้าน้อยจะไม่รบกวนท่านเซียนผู้ยิ่งใหญ่แล้ว ข้าน้อยขอตัวก่อนนะขอรับ
เออ ไปเถอะ เดินทางปลอดภัยนะ
เอาละ เดินตามหลังข้ามา
ครับ ท่านอาจารย์ นี่นี่ท่านอาจารย์ ผู้ชายคนนั้นก็หายไปแล้ว นี่เขาเป็นเซียนจริงๆอย่างนั้นเหรอ
นี่จิงกุ้ย เดี๋ยวต่อไปในอนาคต เจ้าจะได้รับรู้ถึงพลังของเขาเอง ตอนนี้ กลับกันเถอะ